สวัสดีครับ มาเบิ่งสภาพพายุถล่ม <coughs> หลังจากพายุถล่มครับ พายุถล่ม เบิ่งต้นมะกอ <coughs> พายุลูกเห็บถล่ม พายุลูกเห็บถล่ม เมื่อ 2 ชั่วโมงที่ผ่านมา <coughs> จะเป็นไอเลิฟยูเลยเนาะ <coughs> แต่กี้คือใบ พู้นนะครับ ใบสอยหมด ลูกเห็บถล่ม ลูกเห็บถล่มครับ ใบคือเป็นจั่งซั้น มีแต่ก้อนฮาวโปรตีน โปรตีน ลูกเห็บ บ่เคยพ้อเคยเห็นลูกใหญ่ปานนี้ ลูกเห็บก้อนใหญ่คักใหญ่แน่ ถล่มต้นมะละกอ <coughs> สองต้น ต้นนี้ก็เป็นคือกัน ดีที่ว่าต้นบ่ล้มนะ ใบสอยหมด ง่าขาดหมด โดนพายุลูกเห็บถล่ม 2 ชั่วโมงที่ผ่านมา เอ้ย คักแน่ พุ้น ใบหยองหมด ขาดกระจุยกระจาย พายุลูกเห็บถล่มนะครับ 2 ชั่วโมงที่แล้ว <coughs> เบิ่งบรรยากาศไป เบิ่งน้ำ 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 ถล่มอีกแล้ว พายุถล่มอีกแล้ว เห็บ ลูกเห็บ พุ่น เห็นไหม <coughs> มื้อแลงก็เขียด มื้อแลงก็เขียดฮ้องเต็มต้น มื้อแลงนี่เขียดก็ฮ้องแตกสวดๆ ต้น น้ำขัง เอ้ย ตกคักตกแน่ เย็นคักเย็นแน่เลย พายุลูกเห็บ นี่ที่ต้นไม้ค้ำ ไม้บ่ค้ำแล้วบ่เหลือครับ ต้นมะละกอ ต้นมะละกอ ถ้าบ่ไม้ค้ำบ่เหลือ พุ้น ไม้ค้ำ ไม้ค้ำไว้เดี๋ยวค่อยอยู่นี่ ลมแฮงคัก ลูกเห็บตกก้อน เดือซ้ำโปรตีนนี่ ลูกเห็บก้อนใหญ่คักใหญ่แน่ ก็พอได้ตำอยู่เด้นี่ พอได้ตำอยู่ ครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับ